ระหว่างวันที่ 17-19 มิถุนายน 2567 มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ของจังหวัดลพบุรี ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการและพี่น้องประชาชน โดยได้รับเกียรติจากคุณอำพล อังคภากรณ์กุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้มีกำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา 3 วัน คือระหว่างวันที่ 17-19 มิถุนายน 2567 โดยในวันที่ 17 มิถุนายน 2567 ตั้งแต่เวลา 12 น.ถึง 20 น.เป็นกิจกรรมรับธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติจากจังหวัดชัยภูมิ กิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติจากที่ว่าการอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรี ถึงพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ ตำบลห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี พิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และกิจกรรมมอบถุงบุญและชุดนักเรียนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โอกาสนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรพจน์ จุลสวัสดิ์รองอธิการบดีฝ่ายกิจการสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีให้เกียรติเข้าร่วมในพิธี ส่วนในวันที่ 18 มิถุนายน 2567 ในเวลา 10 น.ถึง 11 น.เป็นกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติจากพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ ตำบลห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ถึงพระนารายณ์ราชนิเวศน์ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยในเวลา 10:30 น.ผู้บริหารบุคลากรนักศึกษาและนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีกว่า 300 คนร่วมต้อนรับขบวนเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์ที่บริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัย หลังจากนั้นในเวลา 13 น.ถึง 20 น.เป็นพิธีเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 ณ พระนารายณ์ราชนิเวศน์ โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วยการจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งการจัดแสดงนิทรรศการดังกล่าวอยู่ในความรับผิดชอบของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี การฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย การแสดงศิลปวัฒนธรรมจากเด็กและเยาวชน การแสดงศิลปวัฒนธรรมจากกลุ่มชาติพันธุ์ และการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระรามราชสุริยวงศ์โอกาสนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิวิมลสุทธิสารรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเข้าร่วมในพิธี ส่วนในวันที่ 19 มิถุนายน 2567 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการจัดพิธีเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในเขตพื้นที่จังหวัดลพบุรี โดยเมื่อเวลา 8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาเป็นพิธีส่งมอบธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติให้แก่จังหวัดสิงห์บุรี จากพระนารายณ์ราชนิเวศน์อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ถึงเทวาลัยพระพรหม ตำบลม่วงหมู่ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี โอกาสนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิวิมลสุทธิสารรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเข้าร่วมในพิธี